เย้ย มานอนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ยังไม่มีใครมาเจอเยย โอ้อุตส่าห์มานอนแกล้งเป็นกล่องของขวัญอยู่ ไม่มีใครเห็นเยยเหรอเนี่ย โอ้ยโถ่ยพอเลิกดีกว่า โอ้แอดดี้ยังอยู่เหรอ แอดดี้หวัดดีจำเราได้ไหมอ่ะ นี่เรามาช่วยหาของขวัญไง เฮ้ย ดีใจจังแอดดี้ยังอยู่แต่แอดดี้ไม่มาเล่นกับเราเลย <laughs> เออเอ้ย เดี๋ยวออกไปเย็นข้างนอกดีกว่า โอ้ นั่นมันอะไรน่ะ ตรงนั้น ดูชี เอ๊ะ TwilightDaycare นี่เขามีอะไรอีกแล้วนะ Visit Santa ฮะ ซานต้าคลอสได้เหรอ โอ้ย มีคุณเอลด้วยเหรอเอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ย ที่ TwilightDaycare ของเรา เชิญคุณซานต้ามาเลยเหรอ โอ้สุดยอดไปเลยซานต้าตัวเป็นๆเลยดู หูตัวเบ้อเริ่มเลย มีหนวดยาวไปเลยเรียบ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 โอ้ เหมือนว่าจะคุยกับเขาได้ด้วยนะ อ่ะอ่ะคุณซานต้าสวัสดีค่ะ โอ้ เป็นช่วงเวลาที่น่า น่าตื่นเต้นในช่วงท้ายปีแบบนี้แล้วก็ โอ้ย คุณซานต้า มีของขวัญมาให้เราด้วยเหรอ อ่ะให้เลือกกล่องหนึ่งเหรอ อืม เอานี้ละกันนะ เป็นสีที่เราชอบไง อ่ะ โอ้ ได้ candy โอ้ สุดยอดเลย โอ้ย อยากจะอยู่นมแล้วคุณซานต้า อ่ะ ให้กลับมาหาเขาตอน ตอนหลังจากผ่านไปเจ็ดนาทีเหรอ ได้เลยคุณซานต้า เดี๋ยวเรามานะเราไปกินนมก่อนนะ เราหิวนมมากเลย โอ้ยหิวนมหิวนม ไม่มีใครอยู่เยอะอีกแล้วอย่างเนี่ย ฮะ ไปไหนกันหมดนะโถ่ยทำไมให้เราอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ หิวนมเนี่ยต้องมาชงเองด้วย โอ้ย โอ้ย มาเลย ชงเองก็ได้ ดูแลตัวเองได้ โตเยี่ยวฮะไม่งอไม่งอ โอ้ย กินนมก่อนนะ โอ้ย โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อย โอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้น นี่อ่ะ ปั้น snowman เอ้ย อยากปั้น snowman อาโย snowman เฮ้ย เนี่ยเราปั้น snowman อ้าว อันนี้เขามีเจ้าของหยอกเหยอ โถเอ้ย อ่ากดกดไลค์ให้ก็ได้ฮู้ รับบ้านอีกไม่ได้เหรอนี่ไง นี่นี่ชานมแมงของยาว ไอชานมแมงของยาวโอ้ โอ้โอ้โอ้รู้สึกปวดอือขึ้นมาเลยรีบไปกล่องเดียวเดี๋ยวอือญาติ โอ้ย วิ่งไปแบบนี้มันช้าจังเลยอ่ะ นี่ถ่ายสเก็ตไปแล้วกันสเก็ตที่แอดยี่ให้เรามา ใช้ได้เลยนะเนี่ยใช้งานง่ายดีจริงๆเลยโอ้ยมาถึงแล้วห้องน้ำห้องน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะอันมาอยู่แล้ว ฮ่ายสบายตัว สบายตัวแยะ เออ เฮ้ยเอาบอลลูนออกไปเย็นหน่อยดีกว่า เงี้ โอ้ พอออกมาตอนกลางคืนแล้วที่นี่ตรงคุณซานต้าสวยมากเลย เอ๊ โอ้เหมือนจะยังคุยไม่ได้นะคุยกับคุณเอลได้ไหมอ่ะคุณเอลสวัสดีค่ะ ดูคุณเอลยิ้มหวาน โอ้คุณเอลไม่คุยด้วยเหรอหรือว่าคุณเอลต้องคุยเป็นภาษาเอลเหรอทำไมไม่คุยกับเราเลยอ่ะ โอ้เราต้องเรียนภาษาเอลด้วยไหมอ่ะโอ้ยนั่นบ้านใครอ่ะ บ้านใครเนี่ย อืม มีคนอยู่ในนั้นด้วยนี่ ตูดูนตูดูน สวัสดีค่ะ ตูยูนตูยูนสวัสดีค่ะมีคนอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
โอ้ โอ้ นั่นเสียงใครน่ะ ไปดูหน่อยสิ โอ้ นี่ เธอ เจ้าหนู มาจากไหนเนี่ย นะ ฉันเปิด ให้เข้ามาข้างในแล้วกันนะ
โอ้เปิดประตูแล้ว อาโยสวัสดีค่ะ ที่บ้านพี่มีอะไรให้กินไหมคะหนูหิวมากเลย
โอ้ โถ เจ้าหนู หิวมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะพาไปหาอะไรกินนะ ตามมาทางนี้สิ
อ่าขอบคุณนะคะ
นะ ตามฉันมาเร็ว
โอเคค่ะ โอ้ ที่บ้านนี่ มี มีของกินด้วยสินะมีครัวใหญ่มากเลย
ใช่แล้ว นี่เป็นบ้าน บ้านของฉันเอง ก็พอจะมีอาหารสำหรับเด็กน้อยอยู่เหมือนกันนะ นี่ มาทางนี้สิ เดี๋ยวฉันจะพาไปกิน
ทางไหนเหรอคะ
อ่ะมามาฉันพาไปแล้วกันนะ
โอ้ ตรงไหนเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ไง อ่ะนี่นะลองกินดูนะ เป็นไงบ้างฉันอาจจะทำอาหารเด็กไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าก็พอทำได้
ก็โอเคเลยนะคะ
โอ้โอ้ดีจังเลยนะที่เธอบอกว่าอร่อย
มีนมด้วยไหมอ่ะหนูอยากกินนมด้วย
น่ะมีตู้ชงนมทางนั้นเนาะ เธอชงเองได้ไหมอ่ะฉันชงไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูชงเองได้
โอ้หนูเก่งจังเลยนะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะจริงๆหนูมักจะอยู่คนเดียวบ่อยๆก็เลยเก่งแบบนี้แหละนะ
โอ้เป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ แล้วนี่เธอมาจากไหนล่ะเนี่ยฮะ
หนูมาจาก TwilightDaycare ค่ะ
Twilight Daycare อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อืมน่าจะเป็นตรง ที่รับเลี้ยงเด็กตรงนั้นสินะ
ใช่แล้วค่ะ เออคุณพี่ชายหนูหนูหกล้มเป็นแผลเมื่อกี้ เจ็บมากหนูเพิ่งเห็นว่าหนูเป็นแผลอ่ะ
โอ้จริงเหรออ๋อเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลดีไหมอ่ะพาไปทำแผลนะ
คุณพี่พาไปได้ใช่ไหมคะ
พาไปได้สิมาเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเองนะ เอาแหละไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปทำแผลเอง นี่โรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านฉันมากเลย นี่ไงถึงแล้ว แป๊บเดียวนะ นี่ไง มาถึงห้อง ห้องทำแผลแล้วนี่ นี่เดี๋ยวฉันจะดูแลให้เองนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่โอ้เป็นแผลหลายที่เลยนะ
อืมใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะหนูรู้สึกว่าหนูจะง่วงแล้ว
โอ้เธอง่วงแล้วอย่างนั้นเหรอ กลับไปนอนที่บ้านของฉันก็ได้นะ
อืม ได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ ที่นี่ก็เหมือนจะไม่มีคนอยู่ด้วยนะ อยู่ที่บ้านฉันก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ฉันไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ
อย่างนั้นเหรอคะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีเลย
นี่ อ๋อมาถึงบ้านแล้ว
เออแต่ว่าก่อนก่อนจะไปนอนนะคะ
หึมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
หนูอยากเข้าห้องน้ำชักหน่อยอ่ะ
โอ้ได้เลยได้เลย นี่นะห้องน้ำไปทางนี้ อ่ะ นี่ห้องน้ำอ่ะเดินตรงไปนะอยู่ตรงข้างๆประตูนั่นเห็นไหม
อูเห็นค่ะเห็นค่ะ
นี่ นั่นแหละตรงนั้นถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ
เอาเลยเอาเลย
อืมคุณพี่ชายใจดีมากเลยนะเนี่ยอืม รู้สึกเกรงใจเหมือนกันแต่ว่าไม่มีใครอยู่จริงๆงั้นเลยนะก็จะขออยู่กับคุณพี่ชายไปก่อนนะโอ้ยง่วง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 คุณพี่ชายคะ
ว่าอย่างไงเหรอ
หนูขอขอขึ้นไปนอนข้างบนห้องของพี่ชายได้หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ได้สิได้
โอ้เดี๋ยวหนูขอชงนมเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนชักหน่อยนะ
โอ้ได้เลยได้เลยเอาเลยเอาเลยเต็มที่นะ
เย่พี่ชายใจดีมากเลย เดี๋ยวนะชงนมก่อนนะแล้วก็จะได้ไปนอนหลับปุย เย่ ตื่นมาแล้วจะได้ไปขอของขวัญคุณซานต้าอีก ไปเลยไปเลยดื่มนมดื่มนม ดื่มนมนอนกันเถอะโอ้ห้องพี่ชาย อุ้ยมีของเล่นด้วยเหรออุ้ยดีจังเลย เฮ้ย สุดยอดของเล่นเยอะมากเลย นี่ขอของเล่นของคุณพี่ชายไปไปนอนเล่นด้วยดีกว่า อืมอืมอืมเนี่ยนี่เอานี่อันชอบอันนี้ตัวกาตามี ไปนอนไปนอนดีกว่า หาเตียงสีสีเขียว ฮ่า ว้าว ตื่นแล้ว นี่ไปขอของขวัญคุณซานต้าอีกดีกว่า คุณพี่ชายคะ
โอ้ว่ายังไงเหรอตื่นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะขอบคุณที่ให้มาอยู่ด้วยนะคะหนูจะไปหาคุณซานต้า แล้วแหละค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ไปหาคุณซานต้าดีกว่า เอออาสเก็ตบอร์ดก่อนนะ เย่ไปเย่เย่เย่ คุณซานต้า คุณซานต้าโอ้จะได้ของขวัญอะไรอีกนะ นี่คุณซานต้าขอของขวัญหน่อยค่ะ โอ้ เอาคราวนี้เอากล่องเอากล่องสีแดง จะแดงโอ้คุณซานต้าให้ช็อกโกแลตย้อนมากิน สุดยอดเลยฮานาอยู่ไหนอ่ะ นี่ชิมหน่อย อู้ อร่อยอร่อยโอ้ยเดี๋ยวจะได้ของอีกใช่ไหมอ่ะคุณซานต้าเดี๋ยวกลับมาใหม่หน้าเฮ้ยขอขอไปหาที่พักผ่อนก่อนแล้วกันนะ เย้